ไปรักไปโกรธไปเกลียดไปกลัวมันก็คือคนโง่คนบ้า ไม่มีความเป็นมนุษย์ อ้าวใครมีปัญหาอะไรอีก
ความว่างที่อาจารย์พูดถึงในแง่ที่ ว่าง ในแง่วัตถุนั้นที่จะว่างเพื่อให้มีวัตถุอยู่ได้นะครับ
ไหนว่าใหม่ไม่เคยได้ยิน
ความว่างในแง่ที่เป็นวัตถุนะครับ
แล้วว่าไงทำว่ายังไง
ความว่างในแง่ที่เป็นวัตถุนั้น หมายความรวมถึง ในแง่ทั้งจักรวาลเลยใช่ไหมครับ
อ๋อคำว่าว่างว่างทางวัตถุก็คือไม่มีอะไร ถ้าว่างว่างทางธรรมะนะหมายถึงว่าไม่มีอะไรที่ควรถือว่าเป็นตัวตน หรือว่างจากตัวตนไม่มีตัวตน มีทุกสิ่งมีสารพัดอย่างมีไปเถอะแต่ว่ามันไม่มีสิ่งใดที่ มีความหมายแห่งตัวตนนี่เรียกว่าว่างทางธรรมะ ถ้าว่างทางวัตถุก็คือไม่มีอะไร ไม่มีแม้กระทั่งอากาศ เหมือนกับสุญญากาศ ไอ้ธรรมะนี่ ที่เราว่าว่างว่างจะดับทุกข์ได้นี่ว่างอย่างธรรมะ ไอ้ว่างอย่างสุญญากาศนั้นมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันมันไม่มีปัญหาถ้ามันว่างแล้วไม่มีคนแต่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามันไม่มีคนเลยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวนี้มันมีคนอยู่เต็มไปหมดแล้วมันมีความทุกข์ในใจของคน ให้คนรู้จักทำจิตใจให้ว่างจากตัวตน คนก็ไม่เป็นทุกข์ อยู่กันอย่างไม่เป็นทุกข์
เพราะฉะนั้นใช้คำว่าสุญญากาศนี้ก็ได้นะครับ
มันไม่ใช่คำนี้มันไม่ใช่ไอ้สุญญากาศหมายถึงอากาศว่างจากอากาศ คือไม่มีอากาศ ส่วนสุญญตาในทางธรรมะคือไม่มีสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ คือไม่มีตัวตนอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ จิตไม่ได้ยึดถืออะไรเป็นตัวตนมันก็ว่างมันก็ไม่มีความทุกข์ จิตชนิดนี้ไม่อาจจะเป็นทุกข์
ที่ผมถามที่นี่หมายว่าคำว่าสุญญากาศนี้จะใช้แทนความว่างในแง่ทางวัตถุได้นะครับ
ไอ้นั่นต้องเป็นว่างทางวัตถุ ไม่เกี่ยวกันกับว่างทางไอ้ภาษาธรรมะ คือว่างจาก สิ่งที่ ควรจะถือว่าเป็นตัวตน ไม่มีสิ่งที่จะถือเป็นตัวตนได้นะคือว่างทางธรรมะ ไอ้สุญญากาศนี่คือไม่มีอะไรเลยแม้แต่อากาศก็ยังไม่มี แล้วมันก็มีไม่ได้อะ ที่ว่ามันจะไม่มีอะไรเลยเพราะตามธรรมชาติมันก็มีดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณอะไรอยู่ ไอ้ว่างทางวัตถุไม่มีปัญหานะไปดูดีแล้วไม่มีปัญหา แต่ว่างทาง ธรรมทางจิตเนี่ยทำยากมีได้ยาก เพราะจิตมันไป จับเอาอะไรเป็นตัวตนเรื่อยๆไปมันไม่ว่าง
อย่างที่อาจารย์กล่าวว่า กิเลสหรืออะไรต่างๆนี้มาเกิดขึ้นเมื่อเรามีความรู้สึกคือจากหลังจากที่คลอดจากท้องแม่มาใหม่ๆนี้เรายังไม่มีความรู้สึกอะไรก็ไม่มีกิเลสแต่เมื่อมีความรู้สึกก็มามีกิเลสเกิดขึ้นภายหลังงั้นถ้าเด็ก พอคลอดมาแล้วเอาไปเลี้ยงใน คือในสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ความรู้สึกที่ดีอะไรต่างๆแก่แก แล้วก็ เราก็ให้ อนุสัยอะไรต่างๆที่ดีๆงั้นเมื่อเด็กรู้จักคิดรู้จักอะไรแล้ว โอกาสที่เด็กจะ ไม่ยึดถือสิ่งอะไรที่เราสอนไม่ให้แกยึดถืออะไรมันมีโอกาสมากกว่าผู้ใหญ่ที่ได้รับอนุสัยนั่นมาก
นั่นแหละถ้าว่าเราสามารถสอนให้เด็กเขารู้ เรื่องความไม่ยึดถือได้มันก็วิเศษที่สุด แต่นี่โดยธรรมชาติแล้ว มันทำไม่ได้ เพราะว่าเด็กมันไม่ได้มีความรู้ติดมาแต่ในท้อง นั่นพออร่อยเข้ามันก็ชอบ พอไม่ได้อย่างใจมันก็โกรธอันนี้มันมีเสียก่อนมันชิงมีเสียก่อน แต่ถ้าเรารู้จัก สอนเด็กให้นึกได้ตั้งแต่เล็กๆคิดได้เล็กมันก็ดีมันก็ดีกว่าที่ไม่ได้สอน แต่เดี๋ยวนี้วัฒนธรรมประจำบ้านเรือนมันไม่มีที่จะสอนเด็กอย่างนั้นนะ มันมีแต่ยิ่งเอามาให้ของมึงของกูของลูกเอ๋ยของมึง เดี๋ยวเอานั่นมาให้กินอันนี้มาให้เล่นมันเพิ่มกันไปเรื่อยอย่างนี้ มันไม่มีวัฒนธรรมของชนชาติไหน ที่จะทำให้เด็กรู้จักแต่ไม่ยึดถือ คือว่าไม่รู้คือไม่หลงในความอร่อยนะไม่มีวัฒนธรรม ของชนชาติไหน แม้แต่ชาติพุทธบริษัทนี่มันก็ยังไม่มี ที่จะมาอบรมเด็กเล็กๆให้ไม่ยึดถือในความอร่อย นั่นมันก็ยึดถือเป็นเสียแล้วเป็นเสียก่อนแต่ที่เราจะไปเกี่ยวข้องนะ พอมันรู้สึกความอร่อยสวยงามไพเราะนิ่มนวลในทางนั้นมันก็มีความยึดรู้สึกที่เป็นกิเลสและยึดถือนะ
งั้นก็อย่างที่กล่าวแล้วถ้าเกิดทำได้นี่เด็กนี้จะมีโอกาสถึงนิพพานมากกว่าผู้ใหญ่
ถ้าทำได้เด็กนั้นจะดีเด็กนั้นจะง่ายแก่การที่จะบรรลุนิพพานถ้าทำได้อย่างที่ว่านะ
งั้นไอ้ลักษณะนี้แสดงว่าคืออยู่ที่เราว่าเราสลัดได้มากเราก็โอกาสที่จะถึงนิพพานได้มากนะครับ
นั่นเราอย่าสร้างกิเลสขึ้นมา อย่าสร้างความเคยชินแห่งกิเลสขึ้นมา แต่มันไม่มีวัฒนธรรมไหน ในบ้านเรือนน่ะ ที่พ่อแม่คลอดลูกมาแล้วจะ ตั้งหน้าตั้งตาสอนอย่าให้ลูกหลงไหลในความอร่อยสวยงาม ความสุขมันไม่มี มันยิ่งจะเอามาหามาให้นะ ให้กินอร่อยบ้าง ให้เล่นตุ๊กตาให้มีของสวยงามให้มีของไพเราะขับกล่อมเอามาอุ้มไว้กับอกเป็นสัมผัส ที่นิ่มนวลสบายนี่มันมีแต่อย่างนี้ เอาไปคิดเองต่อนะ แต่หยุดเสียเพียงเท่านี้ เอาไปใคร่ครวญคิดดูเองต่อไปต่อไปต่อไป มันไม่ลึกซึ้งเกินไปเรื่องนี้ ว่าทำไมคนมันจึงเกิด แล้วเติบโตขึ้นมา พร้อมกับความเติบโตแห่งความโง่ กิเลสอวิชชาตัณหา มันโง่ในส่วนนี้20 กว่าปีจึงยังมาบวช เพิ่งฟังเป็นครั้งแรกนี่จะทันกันเลยนะ ก็อัดไว้ในนั้นเหลือประมาณ อนุสัย กิเลสหรืออนุสัย มันอัดไว้มากเหลือเกิน
งั้น โอกาสที่มนุษย์เราจะถึงนิพพานได้ คือถ้าปฏิบัติตามหลักธรรมะอย่างถูกต้องหมด จะมีโอกาสถึงนิพพานได้ทุกคนเลย
ทุกคนเลยถ้าปฏิบัติถูกต้อง ทุกคนเลย ที่จะทำให้ปฏิบัติถูกต้องทุกคน มันได้แต่เป่าปี่ให้แรดฟัง มันไม่เข้าใจนี่มันฟังไม่ออก แล้วบางทีมันก็น่าสงสัยหรือน่าขันที่ว่ามันไม่ได้อร่อยอร่อยแต่มันก็ ไปหลงไหลได้ ยกตัวอย่างเช่นสูบบุหรี่ มันอร่อย ยังไงนักก็ถึงมันไปติดแน่นแฟ้น สูบบุหรี่มันเสียสตางค์มันเสียเศรษฐกิจ สูบบุหรี่มันเสียสุขภาพ ร่างกาย จิตใจก็เสื่อมนะสติปัญญาก็เสื่อมนะ สูบบุหรี่ฟังออกไหม เสียเงินเสียร่างกายเสียจิตใจเสียสติปัญญา แล้วทำไมยังไปชอบมันได้ ให้ทิ้งกันก็ไม่ได้ เนี่ยดูไอ้ฤทธิเดชของไอ้อวิชชา นั่นเราจึงไม่สามารถทำคน โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้ ให้หันมาในทางที่จะ ไม่หลงไหลในเรื่องเหล่านั้น นี่มันก็เป็น มันเป็นอวิชชาเหลืออวิชชายิ่งกว่าอวิชชา ซึ่งเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง เรื่องนิดเดียวท่านี้มันก็ยังมองไม่ออก อย่าลืมว่ามันต้องดูข้างในคิดข้างในมองข้างใน ไอ้เวลาที่จะนั่งมองข้างในนะ หาให้มันมากๆก่อนแต่จะจำวัด หรือตื่นขึ้นตอนหัวรุ่ง ให้มีเวลาที่มันนั่งมองข้างใน แต่ถ้าว่าไม่เดินไปเดินมาก็ได้แต่ถ้าว่า จิตมันคิดได้แล้วมันก็มองได้นั่งนอนยืนเดิน ทุกๆอิริยาบถให้มันมีการศึกษาภายในข้างใน ฝรั่งคนที่เพิ่งกลับไปเมื่อวานเนี่ยเขาจะไปชวนเพื่อน จับกลุ่มกันศึกษา อย่างที่ว่านี่ เราก็ชวนกันจับกลุ่ม ที่มีการศึกษาอย่างที่ว่านี่กันให้ เข้มข้น ในมหาวิทยาลัยก็ดีนอกมหาวิทยาลัยก็ดีในการทำงานสังคม ผู้ที่มีการงานอะไรก็ดี เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาพักผ่อนมันควรจะ จับกลุ่มมันศึกษาเรื่องนี้ให้มากขึ้นมากขึ้น มันจะมีความทุกข์ลดลงลดลง ไม่ทันตายจะได้พบกับไอ้ความทุกข์ที่น้อยมากหรือว่าไม่มีเลย ถ้าไม่มีปัญหาก็ปิดประชุม ไฟก่อนไฟดับ โรงเรียนอยู่ข้างใน โรงเรียนอยู่ข้างใน สอนเองเรียนเองสอบไล่เอง